ขอบสนาม Inside Story ครับเลโอเนล Messi กับชีวิต 1 เดือนที่ปารีสแซงต์แชร์แมงเกิดอะไรขึ้นบ้าง วันนี้สิ่งที่ทางเราขอบสนามอยากนำเสนอ ก็คือการพาทุกท่านไปเจาะลึก Inside Story ไปดูกันหน่อยว่าตลอดระยะเวลา 1 เดือนที่ผ่านมาสถานการณ์ชีวิตของเลโอเนล Messi กับบ้านหลังใหม่ที่เปแอสเชเป็นอย่างไรกันบ้างครับ และแน่นอนคุณอยู่กับผมเกมเองนะครับ ข้อแรกเลยครับ ยินดีต้อนรับสู่ปารีส ปัจจุบันเลโอเนล Messi อายุปาเข้าไป 34 ปีแล้วนะครับ เขาใช้เวลาและก็เติบโตอยู่กับบาร์เซโลนาแทบทั้งชีวิต เรียกได้ว่าความรู้สึกมันไม่ได้ต่างจากบ้านเกิดเมืองนอนเลยจริงๆ แต่ด้วยปัญหาทางด้านการเงินมีหนี้สินท่วมหัว ไม่ว่าจะดิ้นรนหรือว่าดันทุรังยังไงเนี่ยบาร์เซโลนาก็ไม่สามารถจับเลโอเนล Messi ต่อสัญญาได้นั่นเลยทำให้พวกเขาต้องเจอกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่บนหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลครับการย้ายมายังปารีสแซงต์แชร์แมงได้สร้างความฮือฮาระดับปรากฏการณ์ไปทั่วทั้งโลก เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยแทบจะมั่นใจแบบ 100% ว่ายังไงชาตินี้เลโอเนล Messi ก็คงไม่มีทางค้าแข้งให้กับสโมสรอื่นๆแน่ๆ แต่แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงจนได้ เลโอเนล Messi ย้ายมากรุงปารีสวันที่ 10 สิงหาคม จนถึงตอนนี้พี่แกกับครอบครัวก็ยังคงพักอาศัยอยู่ที่โรงแรมโรยัลมาร์โซยังไม่ได้ย้ายไปไหน เพราะยังหาบ้านที่แบบพักยาวๆถาวรไม่ได้นะครับผมว่ากันว่าศรีภรรยาอย่างอองโตนิยา ร็อกคุโซแล้วก็ครอบครัวเนี่ยนะครับกำลังทำการบ้านอย่างหนักเพื่อมองหาบ้านหลังใหม่อยู่ หลังจากต้องลาจากบ้านที่คาสตอเดเฟลวิลล่าในสเปน ตอนนี้ว่ากันว่า Messi เล็งๆเอาไว้ว่าจะมีบ้านที่แถบชานเมืองทางตะวันตกของกรุงปารีสเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นที่โวกรซง บูวิกาล ในเลซูแซน ซึ่งเป็นที่ที่เพื่อนร่วมทีมอย่างเลโดปาราเดสและอังเคลดิมาเรียอาศัยอยู่ครับถัดจากเรื่องราวของบ้านหลังใหม่มาดูกันที่ความเป็นอยู่ในรั้วสโมสรครับการย้ายมายังปารีสทำให้เลโอเนล Messi ได้เจอกับเพื่อนเก่าๆหลายคนไม่ว่าจะเป็นเลอันโดปาราเดส มาโรอิคาดี อังเคลดิมาเรีย และนั่นคือสิ่งที่ช่วยให้เลโอเนล Messi ปรับตัวเข้ากับเพื่อนใหม่ๆได้ง่ายขึ้นครับเพราะมันก็มีนะครับนักเตะอีกหลายคนที่สามารถสื่อสารและเข้าใจภาษาสเปนรวมไปถึงภาษาละตินอเมริกาใต้ได้มันเลยทำให้ Messi นั้นปรับตัวได้ง่ายมากๆทั้งดิมาเรียและปาราเดสเนี่ยดูเหมือนจะคึกคักเป็นพิเศษกับการมาของ Messi เพราะ2คนนี้แทบจะเป็นธุระให้ในหลายๆเรื่องเลยนะครับโดยตัวของปาราเดสเองเลยนะครับได้มอบของขวัญต้อนรับเป็นภาพวาดจากศิลปินคนดังนั่นก็คือคาเมเฮลนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองกับความสำเร็จในศึกโคปาอเมริกาช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาของทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินานอกจากก๊วนทีมชาติอาร์เจนตินาแล้วนะครับเลโอเนล Messi ยังได้รับการต้อนรับที่แสนอบอุ่นจากเพื่อนซี้อย่างเนย์ม่าร์และอดีตเพื่อนเก่าที่บาร์เซโลนาอย่างราฟินญารวมไปถึงมาโคเวรัติที่เพิ่งจะไปเที่ยวพักร้อนด้วยกันมาที่เกาะอีบิซาช่วงก่อนเปิดซีซั่นครับถ้าจะพูดถึงสิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคงเป็นการที่ Messi ได้เจอกับเซร์คิโอ รามอสทุกคนรู้ดีว่าทั้งสองคนคือศัตรูที่ต่อสู้กันมาอย่างยาวนานบนเวทีลาลิกาสเปนนะครับเฉพาะในแมตช์หยุดโลกเอลกลาซิโก เราจะเห็น2คนนี้ฟัดกันกระทบกระทั่งกันอยู่บ่อยๆแต่มาครั้งนี้ทั้งคู่มาเจอกันในสถานะที่ต้องเป็นเพื่อนร่วมทีมกันครับมีหลายคนตั้งคำถามว่าการเจอกันของ2คนนี้มันจะทำให้สถานการณ์ภายในห้องแต่งตัวปารีสนั้นตึงเครียดหรือเปล่าแต่ผลปรากฏว่าไม่เลยครับทั้ง Messi และรามอสเจอหน้ากันครั้งแรกก็ทักทายคุยหัวเราะเฮฮาใส่กันซึ่งเป็นภาพที่เราไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อนแถมยังสัมผัสได้นะครับว่าทั้งคู่ไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมหรือใส่หน้ากากเข้าหากันเพราะทางรามอสเองก็พยายามต้อนรับ Messi เป็นอย่างดีถึงขั้นชวนให้ Messi ย้ายไปอยู่ด้วยกันในช่วงที่ Messi นั้นยังหาบ้านไม่ได้นะครับนั่นคือเรื่องราวในรั้วนะครับทีนี้มาพูดถึงการพบกับผู้จัดการทีมกันบ้างการมาของเลโอเนล Messi ทำให้ฝันของกุนซืออย่างมาริซิโอ โปเชตติโนเป็นจริงครับถ้าย้อนเวลากลับไปเราเห็นว่าเขาออกมาให้สัมภาษณ์อยู่หลายครั้งว่าชีวิตนี้ผมอยากเป็นโค้ชให้กับ Messi สักครั้งโปเชตติโนพูดต่อนะครับว่าผมไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นไปได้และเมื่อโอกาสมาถึงทุกอย่างมันเกิดขึ้นรวดเร็วมากอย่างไรก็ตามเรามีความเชื่อมโยงกันในหลายๆสิ่งเราเป็นคนอาร์เจนตินเหมือนกันเราเชียร์นิวเวลส์โอลด์บอยแล้วเราก็มาจากโรซาริโอเหมือนกันผมชื่นชมเขามานานแล้วตั้งแต่เราเผชิญหน้ากันในฐานะคู่แข่งการมีเขาเข้ามาซ้อมทีมเดียวกับเรามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเราหวังว่าเราจะประสบความสำเร็จตามความปรารถนาของสโมสรไปด้วยกันและนี่คือบทสัมภาษณ์ของมาริซิโอ โปเชตติโนที่พูดถึงเลโอเนล Messi นะครับส่วนการประเดิมสนามกับเปแอสเชเลโอเนล Messi ได้เริ่มซ้อมกับปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นครั้งแรกในวันที่ 12 สิงหาคมแต่ว่าเป็นการซ้อมเดี่ยวกับโปรแกรมที่เข้มงวดมากๆนะครับโปรแกรมตรงนี้ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อที่ทำให้เขาเนี่ยผ่านความฟิตและเข้าไปฝึกซ้อมกับก๊วนทีมชุดใหญ่ได้เร็วขึ้นซึ่งก็ผ่านฉลุยไม่ได้มีปัญหาอะไรครับเลโอเนล Messi ได้โอกาสประเดิมสนามในสีเสื้อปารีสแซงต์แชร์แมงครั้งแรกในวันที่บุกไปชนะแรงได้ 2-0 โดยลงสนามเป็นสำรองแทนที่เนย์ม่าร์ในนาทีที่ 66 ครับถึงเกมนั้นพี่แกจะไม่ได้มีชื่อเป็นคนทำประตูหรือทำแอสซิสต์นะครับแต่เราก็ได้เห็นว่าการสร้าง Impact ครั้งใหญ่จากผู้ชายคนนี้มีมากจริงๆเขามีส่วนร่วมกับเกมสูงมากบทบาทหลักในวันนั้นคือการลงไปเชื่อมเกมเป็นตัวฝากบอลตรงแดนกลางและลากตะลุยขับเคลื่อนไปข้างหน้าพร้อมกับสร้างโอกาสให้กับเพื่อนๆครับจากนั้นก็จะมีช่วงที่ทีมชาติอาร์เจนตินาเรียก Messi ไปรับใช้ชาตินะครับซึ่งไปรับใช้ในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ซึ่งทางเปแอสเชก็อนุญาตให้ไปแต่ก็แอบห่วงว่า Messi จะได้รับบาดเจ็บกลับมาหรือเปล่าเพราะมันมีช็อตที่เขาโดนเสียบหนักในเกมที่เจอกับเวเนซุเอลาแต่โชคดีครับสุดท้ายพี่แกไม่ได้มีปัญหาอาการบาดเจ็บอะไรยิ่งพอเกมกับบราซิลนั้นถูกเลื่อนออกไปเนี่ยมันก็เป็นผลดีกับปารีสแซงต์แชร์แมงเพราะจะทำให้ Messi นั้นมีเวลาได้พักมากขึ้นครับเกมล่าสุดที่ปารีสเปิดบ้านถล่มเกรชมงฟุตไป 4-0 เลโอเนล Messi ไม่มีชื่อในเกมนั้นแม้กระทั่งตัวสำรองเพราะปอเชติโนอยากให้เจ้าตัวได้พักฟื้นอย่างเต็มที่ครับ Messi ประเดิมสนามนะครับในฐานะตัวจริงของปารีสแซงต์แชร์แมงในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มที่เจอกับคลับบรูซครับแต่น่าเสียดายที่สุดท้าย Messi ก็ทำอะไรไม่ได้มากนักในเกมนี้และปารีสแซงต์แชร์แมงเก็บได้แค่คะแนนเดียวเท่านั้นอย่างไรก็ตามครับด้วยความเป็นระดับโลกของเขาเชื่อได้เลยว่าอีกไม่นานนี้เลโอเนล Messi จะกลับมาโหดในแบบฉบับที่เราคุ้นเคยอย่างแน่นอนครับ